ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง nnlazy.studygram กันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับแอป Goodnotes อีกแล้ว เราได้ทำการรวบรวมฟีเจอร์ทั้งหมดใน Goodnotes หก นะคะ มาฝากทุกคนในคลิปนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะคะสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะ subscribe Goodnotes หก ดีไหม หรือว่าใครที่ subscribe Goodnotes หก แล้วเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ จะได้ทดลองใช้ฟีเจอร์ให้ครบนะคะ เพราะว่าใน Goodnotes หก เนี่ยมีฟีเจอร์ให้มาเยอะมาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ มาที่ตัวแอป Goodnotes หก กันเลยนะคะ เข้าไปก็จะเจอหน้าจอหลักที่เป็นแบบนี้ค่ะ ในหน้า Home นะคะ จะมีฟีเจอร์ที่เราสามารถเปิดหรือว่าตั้งค่าได้ค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นฟีเจอร์ iCloud ที่เราจะสามารถ sync ไฟล์ใน Goodnotes ของเราอะค่ะ เข้ากับทุกเครื่องที่เราล็อกอินด้วย Apple ไอ ดี เดียวกัน แล้วเรารู้สึกว่ามันสะดวกเวลาที่แบบเราจะย้ายจาก iPad ไปใช้ใน MacBook ไฟล์มันก็จะมีขึ้นที่ MacBook ด้วยนะคะ เวลาที่เรานั่งรถไฟฟ้าตอนเช้าไปมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ เอา iPad ออกมาอ่านมันลำบากเนาะ ก็สามารถอ่านจากใน iPhone ได้ง่ายๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าใคร iCloud เต็มไม่ได้สมัครเพิ่มเนี่ย เราก็สามารถ backup ด้วยวิธีอื่นๆ อย่างเช่น Google Drive ได้นะคะ แล้วก็เปิด backup อัตโนมัติได้ด้วยค่ะ ก็คือเข้ามาเปิดในที่ iCloud และการ backup ที่เดียวกันเลย ต่อมาฟีเจอร์นี้นะคะ จะสามารถปรับจากตั้งค่าตรงนี้เลยก็ได้ หรือค่อยไปปรับในตอนที่เราเข้าไปในสมุดโน้ตก็ได้ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่ตอบสนองการใช้งานที่หลากหลายของผู้ใช้ค่ะ ก็คือ Toolbar customization นั่นเอง ฟีเจอร์นี้เราจะสามารถเลือกตำแหน่งของเครื่องมือเราได้ค่ะ อยากให้อันไหนอยู่อันแรกอันสอง หรือว่าอันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็สามารถกดลบออกจาก Toolbar ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ค่อยมาเพิ่มทีหลัง หรือว่าจะรีเซ็ตเป็นแบบเดิมที่ตัวแอปทำมาให้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทางแอปเขาออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานรายคนเลยนะคะ สามารถปรับได้ตามใจตัวเองเลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ปรับที่การตั้งค่าเนี่ยก็สามารถมาปรับที่จุดสามจุดของกระดาษโน้ต แล้วก็กดการแก้ไขเอกสารก็จะสามารถเข้ามาปรับเครื่องมือได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถปรับทิศทางของหน้ากระดาษ จะให้เป็นเลื่อนขึ้นลง หรือว่าจะสไลด์ด้านข้างก็คือสามารถปรับได้เหมือนกัน ทีนี้มาดูในส่วนของการสร้างสมุดโน้ตของเราดีกว่าค่ะ ส่วนตัวเราจะใช้บ่อยเป็นการสร้างสมุดโน้ตกับสร้างโฟลเดอร์นะคะ อย่างแรกเลยการสร้างสมุดโน้ต เราจะสามารถ custom ได้ตามใจเราเลยค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยทาง Goodnotes เขาก็มี template ให้เราเลือกเยอะมากๆ แล้วที่สำคัญ template ก็สามารถแก้ไขสีให้ตรงตามที่เราต้องการใช้งานได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เราสามารถกดแก้ไขสีแล้วเราก็เลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาพื้นกระดาษสีอะไร จะเอาเส้นคั่นหน้าสีอะไร จะเอาเส้นบรรทัดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรับได้เลย แล้วนอกจากการปรับกระดาษโน้ตนะคะ เราก็สามารถปรับหน้าปกได้ด้วยค่ะ คือตอนนี้ template ปกใน Goodnotes อ่ะเขามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีสีที่ Goodnotes ทำการ match มาให้แล้ว แต่ว่าเราก็สามารถแก้ไข match สีที่เราชอบเองได้เหมือนกันค่ะ อย่างอันนี้เราเลือกพื้นหลังเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เลือกตัวเส้นที่มาเป็น doodle เนี่ยให้มันเป็นสีชมพูเข้ม ก็จะได้ออกมาน่ารักละมุนประมาณนี้เลยค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ template ปกอันนี้นะคะ ที่สามารถแก้ไขได้ มีอีกหลายอันมากๆที่เราสามารถ mix and match สีได้เอง จะกดรับ template ปกที่แจกฟรีใน Goodnotes Marketplace หรือว่าจะซื้อ template ปกที่มีเหล่า creator มาขาย หรือว่าจริงๆแล้วจะไปหาดาวน์โหลดฟรีนำเข้ามาในแอปเนี่ยก็ทำได้หมดเลยค่ะ อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะว่าสิ่งที่เราสร้างบ่อยที่สุดจะมีสองอย่างก็คือสมุดโน้ตกับโฟลเดอร์ ตัวโฟลเดอร์เนี่ยก็มีสีให้เลือกเหมือนกันค่ะ เราสามารถใช้สีเป็นการแบบจัดเรียงจัดแบ่งประเภทของโฟลเดอร์ก็ได้ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีไอคอนด้านหน้าโฟลเดอร์ให้เลือกได้ค่ะ น่ารักมาก อันนี้เราทดลองสร้างโฟลเดอร์ให้ดูนะคะ พอสร้างโฟลเดอร์แบบนี้เนี่ย ไฟล์ไหนที่เราอยากเอาใส่เข้าโฟลเดอร์ก็สามารถ drag and drop ไปลงแบบนี้ได้เลยค่ะ มาถึงกันในส่วนของแถบเครื่องมือกันบ้างค่ะ รับรองว่ายาวแน่นอน เพราะว่ามีเครื่องมือให้ใช้เยอะมากๆ อย่างแรกเนี่ยเป็นปากกานะคะ จะมีทั้งหมดสามแบบ อันแรกคือปากกาหมึกซึม ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาเส้นคม เส้นแบน หรือว่าเส้นมนๆค่ะ อันนี้เราทดลองปรับเป็นความมนสุดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวลองเขียนให้ทุกคนดู มันจะเป็นลักษณะแบบหัวกลมๆค่ะ คล้ายกับเวลาที่เราใช้ปากกาเมจิกเขียน calligraphy ค่ะ มันก็จะกดลงน้ำหนักให้เส้นเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่มาก แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ถ้าปรับให้มันกลายเป็นหัวแบนหรือว่าหัวตัดเนี่ย ลักษณะเส้นมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนที่เรากำลังเขียนให้ดูนี่เลยค่ะ แล้วด้วยความที่เราใช้เป็น Apple Pencil Pro เขาจะมีฟีเจอร์ Barrel Roll ที่ใส่เข้ามา ตัว Goodnotes หก เนี่ยก็รองรับฟีเจอร์นี้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราหมุนปากกาเนี่ย ทิศทางของหัวปากกาที่เราเขียนลงไปก็จะเปลี่ยนค่ะ มาต่อกันที่ ball pen หรือว่าปากกาลูกลื่นค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาที่เส้นสม่ำเสมอนะคะ กดลงน้ำหนักหนักเบาเนี่ยก็จะไม่ได้มีขนาดเส้นที่เปลี่ยนไปค่ะ เราชอบใช้อันนี้ในการจดสรุปเพราะรู้สึกว่าเส้นมันสม่ำเสมอดีค่ะ ในส่วนของลายเส้นนะคะ ตอนนี้ Goodnotes มีทั้งหมด สาม แบบค่ะ ก็คือเป็นเส้นทึบแบบปกติ เส้นประ แล้วก็มีแบบที่ สาม คือเส้นจุดนะคะ สอง เส้นหลังเนี่ยเราชอบเอาไว้ใช้ในการตกแต่งหรือว่าวาดกรอบเวลาเราจดโน้ตค่ะ และแน่นอนว่าตัว Goodnotes รองรับฟีเจอร์ Squeeze ค่ะ ก็คือสามารถบีบที่ตัว Apple Pencil Pro เพื่อเปิดกล่องเครื่องมือขึ้นมาได้ค่ะ พอเปิดมาแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกเครื่องมือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ว่าจะเป็นปากกาไฮไลท์แล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดเส้นได้ด้วย และปากกาแบบที่ สาม นะคะ คือปากกา brush หรือว่าปากกาหัวแปรงค่ะ ตัวนี้จะปรับระดับแรงกดได้นะคะ อันนี้เราเอาไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน ก็จะสังเกตว่าเวลาเรากดลงน้ำหนักไปเนี่ย ตัวเส้นที่มันหนักอ่ะมันก็จะไม่ได้แบบหนักมากเกินไปกำลังเป็นเส้นที่พอดีพอดีนะคะ แต่ว่าถ้าปรับสุดเลยก็จะเห็นว่าเส้นที่แบบเส้นบางกับเส้นหนาเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ ก็คือ sensitive ต่อแรงกดของเรากดแค่นิดเดียวเส้นก็จะหนาเลยสำหรับตัวเราก็จะใช้ปากกาเนี้ยในการเขียนพวกหัวข้อเป็นแบบ calligraphy ค่ะ ต่อมามากันที่ยางลบค่ะ ยางลบก็จะมีทั้งหมด สาม แบบเหมือนกัน อย่างแรกเนี่ยจะเป็นยางลบเฉพาะจุด ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางลบที่เวลาที่เราลาก Apple Pencil ของเราไปตรงไหน เขาก็จะลบไปตามนั้นเป๊ะๆเลยค่ะ เราลากเฉียงๆก็ลบเฉียงๆ ลากนิดเดียวก็ลบแค่นิดเดียว ต่อมายางลบแบบมาตรฐานนะคะ สังเกตว่าเขาจะลบแบบเป็นช่วงๆค่ะ เหมือนพอเวลาที่เราเอาตัว Apple Pencil ไปจ่อ เขาจะลบมากกว่าที่ Apple Pencil ของเราไปถึงนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบที่สามคือยางลบทั้งเส้น อันนี้เหมาะสำหรับใครที่ขี้เกียจลบทีละนิด ก็คือพอเอาไปจิ้มที่เส้นไหน มันก็จะทำการลบเส้นนั้นไปทั้งเส้นที่เราทำการวาดเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะยางลบก็มีฟีเจอร์หลากหลายที่แอบซ่อนอยู่อย่างเช่นการไม่เลือกอัตโนมัติ อันนี้จะไว้ใช้เวลาที่ถ้าสมมติเราเปิดเขานะคะ เราใช้ปากกาหรือว่าใช้ไฮไลท์อยู่ แล้วเรา double tap ที่ตัว Apple Pencil เพื่อกลายเป็นยางลบ หรือว่าเราจะเอื้อมมือไปแตะยางลบก็ได้ พอเราลบเสร็จนะคะ เขาจะเปลี่ยนกลับไปเป็นปากกาให้อัตโนมัติ เราไม่ต้องไปแตะที่ปากกาเพื่อกลับมาเขียนค่ะ ก็คือลบเสร็จกลับมาเขียนได้ทันทีเลย แล้วเวลาที่เราจดสรุปนะคะ จดเสร็จปุ๊บเราอาจจะมีการใช้ไฮไลท์มาทบทวนไฮไลท์มาเขียนทับ แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่กล้าลบใช่ไหมคะ เพราะว่ากลัวสรุปของเรามันจะหายไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเราสามารถมาเปิดลบเฉพาะไฮไลท์ เนี่ยสมมุติเราไฮไลท์บนสรุปแบบนี้ แล้วเราเปิดลบเฉพาะไฮไลท์อยู่แล้วเราลบอะค่ะ มันก็จะหายไปแค่ไฮไลท์ค่ะ เทปก็เช่นเดียวกัน เราสามารถเอาเทปมาปิด แล้วก็กดเปิดยางลบเป็นโหมดลบเฉพาะเทป มันก็จะหายไปแค่เทปค่ะเครื่องมือที่สามของเรานะคะ ปากกาไฮไลท์นะคะทุกคน รู้เลยว่าคลิปนี้มันน่าจะค่อนข้างยาวแน่นอน แต่ว่าอยากบอกทุกคนว่าไปกันต่อค่ะ ถ้าใครอยากดูเป็นแค่บาง part เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำ time stamp ไว้ให้ ก็สามารถกดเลื่อนๆไปตามเวลาที่อยากดูได้เลยค่ะ ไฮไลท์ก็ตามชื่อเลยนะคะ จะเอาไว้ทำอะไรไปได้อีกนอกจากการไฮไลท์ข้อความค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยจะชอบใช้ไว้ระบายสีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ น่ารักกรุบกริบ เขาก็จะมีความโปร่งๆเนาะ ไม่ได้ทึบพอระบายแล้วก็จะเป็นสีอ่อนๆ สีพาสเทลนะคะ เดี๋ยวเราจะแจก palette สีทั้งปากกาและไฮไลท์ไว้ให้ที่ท้ายคลิปด้วยนะคะ ถ้าใครยังใช้ Goodnotes ห้าเนี่ยก็เอาโค้ดสีไปกรอก หรือว่าถ้าใคร Subscribe Goodnotes หก แล้วเนี่ยก็จะมีตัวดูดสีสามารถแคปแล้วก็เอาไปดูดสีเข้าไว้ใช้ในแอปได้เลยค่ะ ต่อมาเจ้าเทปนะคะ เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่งมาในต้นปีนี้เลยค่ะ ตัวเทปเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการทบทวน สามารถเปิดปิดได้ แต่ว่าถ้าจะเอาไว้ใช้ตกแต่งน่ารักน่ารักก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วเทปเนี่ยก็สามารถปรับแต่งสีแล้วก็ใส่โค้ดสีดูดสีได้เหมือนปากกากับไฮไลท์เลยแล้วนอกจากยางลบจะเปิดโหมดลบเฉพาะเทปได้แล้วนะคะ ตัวเทปเองเนี่ยพอเวลาที่เราปาดไปเยอะๆแบบนี้แล้วไม่ต้องมานั่งลบทีละอันค่ะ สามารถกดลบเทปทั้งหมดได้เลย ต่อมาตัววาดรูปร่างนะคะ ถ้าใครเป็นสายที่ต้องวาดวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบ่อยๆเนี่ย อันนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพียงแค่เราวาดไปแบบคร่าวๆนะคะ เขาก็จะทำการปรับรูปของเราอะให้มันกลายเป็นรูปทรงเรขาคณิตโดยอัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะ เครื่องมือ Lasso Tool ตัวนี้สามารถทำได้หลายอย่างมากๆ เรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลยค่ะ เพียงแค่เราเอาไปวงที่พวกข้อความหรือว่ารูปภาพที่เราต้องการที่จะจัดการนะคะ เขาจะสามารถทำได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นตัด คัดลอกเอาไปวาง Duplicate จัดเรียง layer หรือว่าจะเปลี่ยนขนาด หรือว่าอย่างอันเนี้ยเพิ่มเข้าเป็น Element Save เก็บไว้ใช้ครั้งหน้าก็คือผ่านเครื่องมือ Lasso Tool ได้เลยค่ะ อันนี้ลองจัดเรียง layer ให้ดูนะคะ สามารถกดที่สติกเกอร์แล้วก็จัดเรียงแล้วก็เอาวางไว้ข้างหลัง ตัวสติกเกอร์ก็จะไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็นำกลับมาข้างหน้าได้แบบนี้เลย แล้วความสามารถของ Lasso Tool ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ สามารถ convert เปลี่ยนลายมือที่เราเขียนกลายเป็นข้อความ หรือว่าจะเปลี่ยนสมการคณิตศาสตร์ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเวลาที่เราแปลงลายมือของเราให้มันกลายเป็นสมการคณิตศาสตร์อะค่ะ มันจะไม่ได้แปลงเป็นตัวข้อความธรรมดานะคะ เพราะว่าเราจะสามารถจิ้มแล้วก็พิมพ์เพื่อแก้ไขตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรในสมการได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นฟีเจอร์ที่ยังไม่ได้ปล่อยแบบ Official นะคะ จะมีการสุ่มไปให้ผู้ใช้บางรายได้ทดลองใช้ก่อนและแน่นอนเราเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ นั่นก็คือฟีเจอร์ Ask Goodnotes เราจะสามารถกดเปิดจากตรงมุมซ้ายข้างๆที่เป็นรูปแว่นขยายก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ Lasso Tool ไปวงในสิ่งที่เราต้องการอยากรู้เลยก็ได้ มันจะมีคำว่า Ask Goodnotes ให้เราถาม Goodnotes อยู่ค่ะ เขาจะเป็น เอ ไอ ในแอป Goodnotes นะคะ ที่เราสามารถถามคำถามได้ อันนี้เราลองให้เขาแก้สมการให้เขาก็ได้คำตอบออกมาถูกต้องนะคะยังไม่ได้ลองแก้สมการยากๆนะคะ ว่าสามารถทำได้ไหม แต่เราเคยลองให้เขาวาดกราฟให้เนี่ย เขาก็คือบอกได้ว่ากราฟมันจะเป็นหน้าตาประมาณไหน แต่ว่าไม่ได้ generate เป็นภาพออกมาให้ค่ะ ตัวนี้จะสามารถใช้ได้ทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าสรุปโน้ตที่เราเขียนเองก็ได้ เขาจะทำการสรุปสิ่งที่มันอยู่ในไฟล์นั้นนะคะ แล้วให้เราถามคำถามเขาได้แบบเป็นพวกคำถามวิชาการ หรือจริงๆเขาอาจจะเสนอคำถามที่เราอาจจะสงสัยมา เราก็สามารถกดเลือกได้ เขาจะตอบให้ค่ะ คือลองใช้แล้วเขาก็โอเคกับภาษาไทยอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่ารองรับแค่ภาษาอังกฤษ ต่อมานั่นก็คือ Element นั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นแหล่งรวมความน่ารักกรุบค่ะ เพราะว่าสติกเกอร์เทปกระดาษโน้ตที่เรากด Add Element หรือว่าเคยกดซื้อมาจาก Goodnotes Marketplace เนี่ยเขาก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ค่ะ อย่างสติกเกอร์เราก็จะชอบเอาไว้ใช้เวลาตกแต่งโน้ตให้น่ารักน่ารัก ส่วนพวกกระดาษโน้ตก็เอามาไว้แปะในสรุปของเราให้มันไม่โล่งเกินไปค่ะ ในส่วนของรูปภาพเนี่ยก็คือจะสามารถเอารูปเข้ามาจากอัลบั้มของเราได้ค่ะ พอนำเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถ crop จากในแอปได้เลย crop ได้ สอง แบบนะคะ อย่างแรกจะเป็นแบบ freehand ก็คือเราต้องลากเองเนาะว่าเราจะ crop เอาตรงไหนบ้าง กับแบบที่ สอง ก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมค่ะ ตัวนี้ก็คือเขาจะแบบ fix มาให้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วเราก็คือทำการลากว่าเราจะเอาสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสความกว้างความยาวแบบไหน ต่อมากล่องข้อความนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้เพิ่มข้อความไว้เขียนเพื่อเปลี่ยนเป็นข้อความ แล้วเราก็แบบสามารถใช้ฟอนต์น่ารักน่ารักหรือที่เรียกว่า Scribble อ่ะ ก็คือต้องมากดตรงกล่องข้อความตรงนี้ก่อนนะคะ ถึงจะเขียนแล้วแปลงเป็นลายมือได้ ตัวข้อความเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ เปลี่ยนขนาด เปลี่ยนความห่างของบรรทัด แล้วก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนพื้นหลังของข้อความได้ด้วยค่ะ ต่อมาคือการซูมนะคะ เวลาที่เราเปิดใช้เนี่ย เขาจะซูมเอาบรรทัดที่เราใช้เขียนนะคะ ขึ้นมาให้อยู่ด้านล่าง มันจะช่วยให้เราเขียนสะดวกขึ้นนะคะ ก็คือซูมมาให้เห็นชัดๆเลย แล้วพอเวลาที่เราเขียนเนี่ย เขาก็จะเลื่อนบรรทัดไปให้เรื่อยๆด้วยนะคะ จะขึ้นมาเป็นกรอบสีฟ้า แล้วพอเราเขียนจนสุดหน้ากระดาษอ่ะ เขาก็จะทำการขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราด้วยค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ ดูผิวเผินอาจจะไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าไม้บรรทัดของ Goodnotes เนี่ยสามารถที่จะกำหนดมุมได้ค่ะ ก็คือเราสามารถที่จิ้มไปที่ไม้บรรทัดหนึ่งทีนะคะ เขาจะมีให้เรากำหนดมุม เราสามารถใส่เลของศาไปได้เลยค่ะ อย่างอันนี้เราใส่ สามสิบ ไม้บรรทัดเขาก็จะเด้งกลายเป็น สามสิบ ให้เรา เราก็จะสามารถวาดพวกรูปสามเหลี่ยมที่มันมีมุม สามสิบ องศาได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ต่อมาจะเป็นเลเซอร์นะคะ มีทั้งแบบจุดๆ แล้วก็แบบที่เป็นเส้นๆนะคะ เขียนแป๊บหนึ่งเขาก็จะหายไป เราชอบเอาไว้เขียนเวลาทบทวนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขียนแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็หาย แล้วต่อมาก็คือ timer นะคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งนาฬิกานับถอยหลังนะคะ สามารถเลือกเวลาได้เลย เราจะเอากี่นาทีเพิ่มลดได้นะคะ แล้วก็สามารถจบ session ก่อนเวลาอะไรเงี้ยได้ค่ะ เขาก็จะมีเก็บประวัติของเราไว้ให้ด้วย แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือนาฬิกาจับเวลานะคะ พอกดเริ่มจับนาฬิกาเขาก็จะ run ไปข้างหน้าค่ะ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องไปหาโหลดแอปนาฬิกาอื่นเพิ่มเติม เพราะว่าในแอป Goodnotes ก็คือมีทั้งนาฬิกานับถอยหลัง แล้วก็นาฬิกาจับเวลา จะจับเวลาทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำได้ภายในตัวแอปเลย แล้วก็ในตัวแอป Goodnotes จะมีสิ่งที่เรียกว่า Hyperlink นะคะ จะเป็นลิงก์ที่ฝังอยู่ แล้วก็สามารถกดเพื่อเชื่อมโยงไปหน้าต่างๆได้ วิธีใช้ Hyperlink เนี่ยเราต้องปิดโหมดการเขียนก่อนนะคะ มันถึงจะสามารถจิ้มติด แล้วนอกจากเราจะนำเข้าไฟล์ที่มี Hyperlink มาใช้ได้แล้วเราก็สามารถเพิ่มลิงก์ของเราเองได้ด้วยค่ะทุกคน จะลิงก์ไปในเอกสารเดียวกัน ลิงก์ไปในภายใน Goodnotes แต่ว่าเป็นเอกสารอื่น หรือว่าจะลิงก์ไปเว็บไซต์ข้างนอกก็คือทำได้หมดเลย พอเวลาเราจิ้มลิงก์เสร็จเวลาจะเขียนก็ต้องกลับมาเปิดโหมดการเขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถเขียนได้ค่ะ พอจะจิ้มลิงก์ก็ไปปิดโหมดการเขียนอีกทีนึงถึงจะจิ้มลิงก์ติดนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องมือในโหมดการเขียนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโหมดการพิมพ์กันบ้างค่ะ คือ Goodnotes นะคะเขาจะมีโหมดการพิมพ์ คือให้เราสามารถพิมพ์ลงไปในเอกสารได้เลยค่ะ เหมือนกับเวลาเราใช้แอปพิมพ์เอกสารต่างๆเลย แต่ความพิเศษของ Goodnotes อยู่ตรงที่เขาจะมี เอ ไอ อยู่ในโหมด Typing ด้วยค่ะ คือพอเวลาที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ เนี่ยจะรองรับแค่ภาษาอังกฤษเนาะ เราสามารถที่จะให้ เอ ไอ ช่วยเราทำงานในด้านต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการแก้แกรมมา เป็นการปรับโทนของสิ่งที่เราพิมพ์ให้มันแบบดูมีความทางการมากขึ้น หรือให้มันดู friendly มากขึ้น หรือว่าจะเพิ่มความยาวของสิ่งที่เราพิมพ์ให้แบบมันยาวขึ้นมากๆ หรือว่าจะเป็นทำให้สั้นลงก็ได้ค่ะ อันนี้เราลองให้ เอ ไอ ช่วยทำให้ยาวขึ้นนะคะ จากนั้นเขาก็จะแทนที่เข้าไปในสิ่งที่เราพิมพ์ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถแก้ต่ออีกหนึ่ง step อาจจะแบบทำให้เขาดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้น ตัว เอ ไอ เนี่ยก็จะทำการแก้จากของเดิมที่แก้ให้เราเมื่อกี้ให้มันดูเป็นทางการมากขึ้นค่ะ ขอกลับมาที่โหมดการเขียนอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น เอ ไอ ที่มีในตัวปากกาค่ะ ก็คือจะเป็น เอ ไอ ช่วยเขียนนะคะ เราจะต้องมาเปิดก่อนนะ ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เปิดทั้งตัวช่วยสะกดคำ แล้วก็ตัวแก้คำผิดเลยค่ะ อย่างแรกเนี่ยตัวช่วยสะกดคำนะคะ พอเวลาที่เราเขียนคำภาษาอังกฤษอะค่ะ มันจะมีขีดฟ้าๆขึ้นมา พอเราเลือกเขาก็จะทำการเขียนคำที่เสนอขึ้นมา แล้วเราเลือกเมื่อกี้ให้เลยโดยอัตโนมัติ ซึ่ง เอ ไอ ของ Goodnotes อะเขาจะทำการจดจำลายมือของเราไว้ แล้วก็ generate ให้มันคล้ายลายมือเรามากที่สุดค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเวลาที่เราเขียนผิดอะมันจะมีขีดสีแดงขึ้นมานะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปเนาะ เราก็เลือกคำที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นเขาก็จะทำการเปลี่ยนให้เราเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ การอัดเสียง การอัดเสียงเนี่ยก็คือสามารถอัดเสียงในระหว่างที่เราเรียนหรือว่าประชุมอยู่ แล้วก็เอากลับมาฟังทบทวนได้นะคะ ซึ่งการอัดเสียงใน Goodnotes มีความพิเศษมากกว่านั้น ก็คือเวลาที่เราอัดเสียงไปด้วย แล้วก็จดไปด้วยนะคะ สมมุติเราอ่านไม่ออกแล้วเราแบบไม่ต้องไปคอยเลื่อนหานะคะ ว่าเสียงที่เราอัดไว้อยู่ไหน เพราะว่าเราสามารถกดค้างแล้วก็กดเล่นการบันทึก เขาจะเด้งไปให้ที่เสียงที่เรากำลังจดตอนนั้นให้เลยค่ะ แล้วในการอัดเสียงก็มี Audio Transcript ด้วยค่ะ ก็คือฟีเจอร์การถอดเสียงนะคะ แต่ว่าตอนนี้รองรับแค่ภาษาอังกฤษเนาะ ก็คือสมมุติเราไปเรียนคลาสที่เป็นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะกดอัดเสียง จากนั้นเขาก็จะแบบทำเสียงอาจารย์ของเราให้มันกลายเป็นข้อความให้เลย ก็คือถอดเสียงออกมาให้เลย แล้วเราสามารถก๊อปพวกข้อความนั้นไปใช้ประโยชน์ไปเอาแปะในโน้ตของเราได้ด้วย พวกไฟล์คลิปเสียงอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถลบแล้วก็แก้ไขเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สมมุติแบบเราอัดแยกบทไว้ก็อาจจะมาเปลี่ยนชื่อที่หลังแยกเป็นบทที่หนึ่งบทที่สองจะได้แบบมาย้อนฟังง่ายๆค่ะ แล้วก็สามารถเร่งความเร็วเวลาที่เราจะฟังได้ด้วยค่ะ ลดเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ย เวลาใครเขียนแล้วแบบมันมีเสียงปากกาขูดกับหน้าจอนะคะ ให้มาเปิดโหมดลดเสียงรบกวนแล้วค่อยฟังเนาะมันจะดีขึ้น หลังจากนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูฟีเจอร์ลับที่ซ่อนอยู่ใน Goodnotes ค่ะ อย่างแรกเลยหน้าสร้างสมุดโน้ตเนี่ย การสร้าง Quick Note มันจะช่วยทำให้เราจดได้อย่างว่องไวเนาะ เผื่อใครรีบในการจดอยากจดทันทีอย่างเงี้ย ซึ่ง Quick Note อะสามารถกดเปิดขึ้นมาได้ง่ายๆด้วยการ double tap ที่ปุ่มสร้างค่ะ มันก็จะแบบสร้างเป็น Quick Note ให้เราได้ทันทีเลยทุกคนแบบนี้ ฟีเจอร์ลับต่อมาจะอยู่ในปากกานะคะ ต้องมาที่การตั้งค่าปากกาแล้วก็ท่าทางของปากกาค่ะ ถ้าใครเปิดอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะ ขีดค่าเพื่อลบกับวงรอบเพื่อเลือกค่ะ สองอย่างเนี้ยจะทำให้เราสามารถจดโน้ตได้อย่างลื่นไหลนะคะ ไม่ต้องเอื้อมมือไปเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือ ก็คือพอเวลาที่เราเขียนผิดอะค่ะ เราสามารถจะใช้ Apple Pencil ของเราเนี่ยในการขีดค่าแบบนี้เลยเพื่อเป็นการลบ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือวงรอบเพื่อเลือกนะคะ เราสามารถที่จะเอาปากกาวาดเป็นวงกลมรอบสิ่งที่เราต้องการจะเลือกแบบนี้ แล้วก็จิ้มหนึ่งทีเขาจะเปลี่ยนกลายเป็น Lasso Tool ให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัววาดรูปร่างนะคะ เวลาที่วาดแล้วเนี่ยเราสามารถจิ้มเข้าไปที่รูปร่างแล้วก็ปรับแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ได้ทุกรูปทรงเลยค่ะ พอเวลาที่เราจิ้มไปที่รูปที่เราวาดออกมาจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีปุ่มสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ สามารถใช้ตรงนั้นในการย่อขยายปรับแต่งรูปทรงที่เราวาดได้ค่ะ เป็นคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามาบ่อยนะคะ ถึงเรื่องของขนาดหัวปากกาในแอป Goodnotes เรา อันนี้เราก็จะปรับมี ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ นะคะ ซึ่งจริงๆเราอยากบอกทุกคนว่าในเรื่องของขนาดของหัวปากกาเราใช้ไม่เคยเท่ากันเลยค่ะในแต่ละไฟล์ เพราะว่าแต่ละไฟล์อ่ะมันก็จะมีความละเอียดต่างกันไปใช่ไหมคะ พอเราเปลี่ยนไฟล์หัวปากกาที่เราปรับไว้อะมันอาจจะเล็กไปหรือว่าใหญ่เกินไปสำหรับแต่ละไฟล์นั้น เราก็เลยจะแบบทำการปรับใหม่ทุกรอบค่ะ ไม่ได้แบบใช้อะไรที่มันตายตัว เทียบให้ดูเลยนะคะ อันนี้หัวปากกาที่เราเซตไว้แบบที่บอกทุกคนไปเมื่อกี้เนาะ พอย้ายไฟล์มาค่ะ เห็นไหมว่า ศูนย์จุดสอง มันเล็กมาก ศูนย์จุดสามห้า ก็เล็ก ศูนย์จุดสี่ ก็เล็กนะคะ ต่างจากในไฟล์เมื่อกี้ที่แบบ ศูนย์จุดสี่ มันค่อนข้างที่จะเป็นน้องเส้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคน ขนาดของไฟล์มันมีผล มันเลยทำให้เราแบบตอบทุกคนไม่ได้ชัดเจนนะคะ ว่าขนาดของหัวปากกาเราใช้เท่าไหร่บ้าง แล้วก็สุดท้ายในคลิปนี้ขอพามาดูที่ Marketplace ค่ะ เป็นแหล่งรวมการเสียเงินของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Planner สติกเกอร์ หรือว่า เทมเพลตสมุดต่างๆ สามารถมาหาได้จากตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มีแบบเริ่มมีขายพวกชีตสรุปอะไรอย่างนี้แล้วด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายที่ไม่อยากเสียเงินอยากประหยัดงบเนี่ย ก็มีพวกสินค้าที่แบบ Goodnotes เขาเอามาแจกฟรีในแต่ละเดือนเหมือนกันค่ะ อย่างตอนนี้มีเป็น Study Planner สีขาววันนี้ที่เพิ่งมาใหม่เลยทุกคนสามารถไปโหลดกันได้นะคะ จะเป็น Study Planner แบบที่ไม่ลงวันที่ แล้วก็จะมี สามสิบเอ็ด วันใน หนึ่ง เล่มค่ะ แต่แบบเราสามารถ duplicate ใช้ซ้ำได้เรื่อยๆนะคะ แล้วในเล่มก็จะแบบมี Hyperlink อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ทุกคนอาจจะต้องแบบลองเข้ามาดูใน Marketplace บ่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแบบสินค้าที่แจกฟรีพวกสติกเกอร์ พวก Planner อย่างเงี้ย ในแต่ละเดือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Study Planner ของที่แจกในเดือนนี้นะคะ สามารถมาลองโหลดกันได้นะคะทุกคน เราว่ามันคุ้มมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย Goodnotes Marketplace สามารถ search ได้แล้วด้วยค่ะ เผื่อว่าเราป้ายยาอะไรแล้วทุกคนก็แบบอยากหามาใช้ตามอย่างเงี้ย สามารถ search เป็นชื่อได้แล้ว อย่างเราตอนเนี้ยชอบใช้สติกเกอร์ของค่าย My Buddy มาก ใช้ตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นสติกเกอร์ จนตอนนี้มาลงใน Goodnotes คือดีใจมาก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับฟีเจอร์ใน Goodnotes หก ที่เราได้รวบรวมมาให้ทุกคนดูกันในวันนี้บอกเลยว่าเยอะมากๆ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่แน่ใจนะว่าเรารวบรวมมาครบถ้วนจริงๆไหมเพราะว่าฟีเจอร์มันมีให้เยอะมากจริงๆ ก็ถ้าเราตกหล่นฟีเจอร์ไหนไปนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่ามีฟีเจอร์นั้นอยู่เนาะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ จะได้เป็นการแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยค่ะใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแชร์ trick อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้กลับมาเจอกันอีกในคลิปต่อไป